สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีกุมถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบเอ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมก็คือคนเทน้ำ ชาวราศีนี้เป็นคนที่ฉลาดมีหัวคิดก้าวหน้าและรักอิสรภาพ ด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นแล้วชาวราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวไปสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น คนราศีกุมเป็นคนที่ขี้อายและเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนที่ประหลาดและกระตือรือร้น อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสิ่งนี้เมื่อรวมกันชาวราศีกุมก็ยังเป็นนักคิดที่มีความรุ่มลึกและมีสติปัญญาอย่างมาก อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือผู้คนนะครับพวกเขายังสามารถที่จะมองสิ่งต่างๆ มองปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้อคติได้อย่างทะลุปลุกโป่งนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นี่เองทำให้ชาวราศีกุมสามารถที่จะเป็นคนแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดาย สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ อาจารย์ได้มีโอกาสมาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้จะขอมาในหัวข้อ ดวงชะตาฟ้าเปิด ฟ้าหลังฝน งดงามเสมอในช่วงเดือน พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังคลิป ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าคำทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวมนะครับ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ก่อนจะเข้าไปรับฟังขอให้เช็คพลังงานก่อนนะครับว่าพลังงานตรงไหม ถ้าพลังงานตรงกับตัวเอง พลังงานตรงกับชีวิตตัวเอง ก็ขอให้เข้าไปรับฟังเนื้อหาเพื่อเติมกำลังใจให้กับชีวิตนะครับ พลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับ มันเป็นพลังงานของความสิ้นหวัง ความหดหู่ใจ ความอ่อนแอ หมายความว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับ หรือ จนมาถึงช่วงปัจจุบันนี้ อะไรก็ตามที่ท่านหวังที่ท่านคิดมันจะไม่เป็น ตามที่ท่านหวังดังที่ตั้งใจเอาไว้ ดังนั้นแล้วในช่วงนี้จงเกิดความท้อ เกิดความเครียดที่สำคัญ เกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากจะทำอะไร อยากจะปล่อยให้ชีวิตให้มันผ่านไปในแต่ละวัน เพราะในช่วงที่ผ่านมา ตัวท่านนั้นได้พยายามทำทุกอย่างแล้ว ฝืนโชคชะตาแล้วแต่มันก็ยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดพลังงานตรงก็ขอให้เข้าไปรับฟังนะครับ เอาละครับ เนื้อหาในวันนี้ตามหัวข้อที่จับให้ได้นะครับ ฟ้าหลังฝนนะครับ สิ่งดีๆจะเข้ามา หมายความว่าทุกท่านนะครับที่ประสบพบเจอกับปัญหาที่ผ่านมาตามพลังงานที่อาจารย์ได้กล่าวมานะครับ นับจากนี้จะเป็นช่วงฟ้าเปิดให้กับดวงชะตาของทุกท่านแล้ว เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน ท่านเล็งเห็นแล้วนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมา ตัวท่านนั้นได้รับเคราะห์รับกรรมแล้ว ตัวท่านนั้นได้เขาเรียกว่ารับบทเรียนที่แสนสาหัส และตัวท่านนั้นได้ตั้งจิตปฏิญาณตนว่าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ถ้ามีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ จะขอใช้ชีวิตให้ดีกว่าเดิม จะไม่ใช้ชีวิตโดยความประมาทนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานเหล่านี้คำอธิษฐานเหล่านี้สิ่งที่ท่านอ้อนวอน มันสื่อไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวท่าน จึงเป็นผลพ่วงนะครับ ผลพวงทำให้ชีวิตท่านต่อจากนี้นะครับ จะมีโอกาสหลุดพ้น ใครที่มีปัญหาหนี้สินในช่วงที่ผ่านมา นับจากนี้นะครับ จากที่หายใจหายคอไม่ออก จะมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก จะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าบรรเทาหนี้ ไม่ว่าจะเกิดจากการที่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ หรือเจ้าหนี้นั่นแหละ เขาเห็นความอดทน เขาเห็นความมุมานะพยายามของท่าน เขาเลยขยายเวลาให้ เขาเลยให้โอกาสให้คุณได้หายใจหายคอ ชีวิตนับจากนี้มันก็จะโล่งขึ้นนะครับ และสำหรับคนที่ประสบพบเจอปัญหาในเรื่องของการงานนะครับ เช่นที่ทำงานมีปัญหาทำงานเกิดความเครียดในแต่ละวัน นับจากนี้ก่อนสิ้นปีใหม่นี้ปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายลง เพราะว่าทุกคนคนที่เป็นระดับหัวหน้า เขามองเห็นความสามารถของคุณแล้ว เขาเล็งเห็นศักยภาพของท่านแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะไม่มีบททดสอบอะไรแล้ว ต่อไปนี้จะเป็นแค่โอกาสดีๆ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะยื่นข้อเสนอดีๆเข้ามาให้ท่านได้รับ ทีนี้ก็อยู่ที่ท่านแล้วว่าท่านจะกล้าที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะครับ เป็นที่แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่จะเข้ามาในชีวิตสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายมันจะต้องเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัยความอดทนความเพียรพยายามความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง แต่อย่างไรก็ไม่เกินความสามารถของท่านนะครับสุดท้ายแล้วก็จะผ่านอุปสรรคนั้นได้ด้วยดีนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำกิจการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ จากอดีตที่ผ่านมายอดขายตกทำอย่างไรก็ไม่ได้ความคิดมันตันนับจากนี้ต่อไปนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้ท่านจะเกิดความคิดจะเกิดไอเดียนะครับไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ความสำคัญกับธุรกิจนั้นๆขอให้ท่านใส่ใจขอให้ท่านให้ความรักกับสิ่งที่ท่านทำลองคิดกลับกันว่าถ้าท่านเป็นลูกค้าในผลิตภัณฑ์ที่ตัวท่านขายอยู่ท่านต้องการอะไรมากที่สุดแล้วเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับ มาตอบสนองให้กับลูกค้าของท่าน มันจะเกิด เขาเรียกว่าประสิทธิภาพประสิทธิผล เกิด feedback ตอบกลับมาทำให้ท่านนั้นได้ยอดขายเพิ่มขึ้นหรือมีชื่อเสียงในสังคมมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าดวงเปิดนะครับสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในวันนี้ในเรื่องของการเงินนะครับขอให้ วางแผนในการเงินในการใช้จ่ายเงินให้รอบคอบให้กำหนดเป้าหมายในการใช้เงินนะครับว่า เขาเรียกว่าสิ่งสำคัญกับชีวิตที่จะต้องใช้คืออะไรเงินเก็บหรือเงินแบ่งที่จะลงลงทุน ขอให้ บริหารจัดการแบ่งเงินให้ชัดเจนท่านจะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการเงินในอนาคตอีกต่อไปนะครับและที่สำคัญที่สุดจะต้องรู้จักอดออมควบคุมค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นให้ได้นะครับ เพราะถ้าตัวท่านนั้นไม่มี วินัยในการใช้จ่ายเงินถึงแม้ว่าจะหาได้มากเท่าไหร่ท่านก็จะใช้จ่ายออกไปตามอำเภอใจสุดท้ายปัญหาการเงินก็ยังจะตามติดตัวท่านไปอยู่ดีนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าหากทุกท่านได้รับฟังคลิปนี้แล้วและได้นำคำแนะนำตามพลังงานในวันนี้นะครับไปปรับใช้ไปปฏิบัติตามเคล็ดลับที่ได้กล่าวมานี้รับรองว่าโอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการเงินจะโดดเด่นขึ้นมามีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากนะครับอาจารย์ก็ฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะเพื่อให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขา แล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตเขามันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับ ขอให้ตั้งตัวตั้งตนชีวิตพลิกฟื้นกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ สวัสดีครับ